ต่ำๆพี่น้องเลยเนาะ อ่า <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ยไม่เนาะ อ่าเฮือนของน้องมากัดเพิ่น อ่าที่ทั้งใบประตูประต่างครบพี่น้องเอ้ยโอ้ยรถจนค้างเนาะ <laughs> อ่าบงยืน อ่าปองเยี่ยมพี่น้องเอ้ย ปาไปนี่ก่อนเด้อ ระวังแต่มันทับเล็กน้อยเด้อ <laughs> เออ เอาซอยกันซอยกัน <laughs> เออใสใส เอ๊บ อ่าพี่พี่น้องเอ้ย อ๊บ อุ้ย แต่ไม่งามๆพี่น้องเอ้ยเนาะไม่ลอย อ่ะโอเคเนาะเอ้ยเป็นนี่ได้ดีใจอยู่บ่เห็นไหมเห็นตอกมา
ดีใจเลยน้องเอ้ยขอบใจ
อืมพี่น้องเอ้ย
ฉันจะหัดชำใดเคยอยู่ชำนั้น
เออ
เฮามีเฮือนมีชาน
น้อยใหญ่สำใดบ่ติเนาะ
โดย
อ่าโธ่ สายลมโปรยปลายพี่น้องเอ้ยกระทบกับเสียงรถเนาะ อ่าจินจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันกับบ่าวจันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ้าโตเนาะอ่ายังอยู่ทาง เมืองเซโปนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวจัน อ่าอยู่บ้านดอนแดงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากำลัง อ่า คอยทางหรือว่าลัดรถ อ่าขนไม้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ อ่าพอดีว่า ทางบ่าวจันเนาะก็ได้ไปสั่งไม้จากพูนพี่น้องเอ้ยสองหม่องสองบ่อน เพื่อสิหารถหาล่างได้ก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยมันบ่ มีไผอยากมาเนาะมันไกลว่าซั่นแล้วก็ อ่า หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้บ่าวจันก็ได้ จ้าง รถแก่ไม้กระบะคอยาวพี่น้องเอ้ยกำลังเดินทางมาอยู่ว่าซั่นเนาะถ้าเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันฮอดเทื่อ ป้าโธ่เนาะ อ่าก็ถือว่าเป็นมื้อ ท้ายสุดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าที่พวกเฮาสิได้อยู่ทางเซโปน อ่าหลังจาก อ่าค่ำก็เฮาก็สิได้หวนคืน ลำลากลับบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะบัดทีนี้เฮาก็ มาสั่งไม้เนาะเตรียมเฮ็ดเฮือนให้น้องที่มากัดนั่นแหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อๆแม่ๆพี่น้องเอ้ยอ่าที่สดสวยครอบครัวนี้เข้ามาเนาะก็ซักซ่าหน่อยหนึงเพราะว่าไม้มันหายากพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนี้บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะสั่งปุ๊บมาปั๊บโลดอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอยู่พี่โอ้ยเนาะต้องได้สั่งได้จองต้องได้หารถหาล่างพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็บ่จันจ้างค่าเพิ่นขนมานี่ก็หนึ่งล้านกีบบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโตว่าซั่นเอารอเบิ่งรอชมกับบ่าวจันพี่น้องเอ้ยเนาะไม่กำลังเดินทางมาสิหน่อยสิได้สิสวยสิงามส่ำใดบ้านหลังนี้พี่น้องเอ้ยติดตามเบิ่งนำกันเนาะอาจสิเป็นบ้านที่แปลกหูแปลกตาของชาวบ้านเพิ่นของเขตนี้ก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะรอลุ้นรอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องเอ้ยไปเนาะมาแล้วพี่น้องเอ้ยว้าโธ่โอ้สบายดีเด้อ <laughs> อ่าว้าโธ่พี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วรถอ่ากระบะคอยาวของบ่าวจันพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่ทั้งไม้ทั้งวงกบตรงไปเลยตรงไปเลย <laughs> อ้าโธ่ควันจะดอกหูเนาะพี่น้องเนาะไม่นี่พี่น้องเอ้ยมีแต่อันงามๆมาแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่ค่อยๆเด้อ <laughs> เอออ่ะพี่น้องเอ้ยก็แกมาจากตลาดเซโปนผู้พี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมาโอ้โตไกลเติบเออก็สิฮอดประสันพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่เออมาเลยมาเลยตรงมาตรงมาตรงมาเลยอ้าโธ่เสียงจักแตกต่ำๆพี่น้องเลยเนาะมาแล้วพี่น้องเอ้ยไม่เนาะเอ่อเฮือนของน้องมากัดเพิ่นอ่าที่ทั้งใบประตูประต่างครบพี่น้องเอ้ยโอ้ยรถจนค้างเนาะ <laughs> เอ่ออันนี้ยังบ่ได้เบิดได้พี่น้องเอ้ยเนาะยังอีกซาวเซนเอ่อเพราะว่าเราใส่บ่เบิดว่าซั่นเนาะอ่าเพราะว่าน้ำหนักเกินแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่ <laughs> พี่ทางนี้ก็สวนมันเพิ่นอ่าปลูกซ้ำซ้อนกันไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวเข้าทางหน้าเลยเด้อ <laughs> อ่า อ่าโต โอ้ลมพัดจ้อยจ้อยพี่น้องไอ้เย็นจ้อยจ้อยมื้อนี้ก็ได้เนาะ <laughs> เออ อ่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปเลยฟู อ่าโต ไปได้บ่ อ๋อ อึ๊บ พุ่นละเพื่อนหลังน้อยๆหั่น <laughs> เออ อืม มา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 พี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> มาตุพ่อมา มาเอาคนไม้ซอยลงแน่ <laughs> เออ ไปไปเบิ่งทางให้ก่อนเด้อ เอาลงมุมไหนพี่น้องเอ้ย เออโธ่ <laughs> มาแล้วมาแล้วเนาะ โอ้พี่ทางนี้พี่น้องเอ้ย ลงนี่รถบ่ สบายดี <laughs> สบายดีมั้งครับ สบายดีโอ้เฮ็ด นั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
นั่ง
ว้าเสียลงใส่ไหมเสียลงใส่นี่บ่
นาว โอ้
อ่าเอามาพี่เลยเปล่า <laughs> นี่แหละเนาะเอาลงมุงนี่รถ อ่าโต ระวังเด้อหมูมาเด้อ <laughs> เอาเจ้า <laughs> โอ้ยบ่มาน้อยเจ้านี่พี่น้องเอ้ย อ่า
อาโจ
อ่า อ๋อ ลงนี่รถ เออ ลงนี่ได้บ่ ได้อยู่บ่
เออไอ้
โอ
ที่หลวง้
เอาเอาไม้ตัวนี้ออกก่อนเนาะ <laughs> เออ เพิ่นเอามาสานเฮ็ดหยังอันนี้ อ้าโตสว่างหูควักโดดพี่น้องเอ้ย บ่ได้นัดได้หมายเจ้าไว้ซ้ำมื้อนี้เนาะ
โดย
อยู่เฮือนพอดี อ่าไป
อยู่เรือนเมื่อยน้องเอ้ยคอยเจ็บท้อง
อ่า บ่สบายบ่
เออ
อ่าเดี๋ยวไปทางใดเบิดแล้วสะลูกนี่
ลูกของผู้หนึ่งไปซ่อนป้าผู้หนึ่งไปส่ง ระบาวมัน
อื มโดยพี่น้องเอ้ยเนาะคือมื้อนี้นี่แหละว่าจันแก่ไม่
โดยขอบใจน้อง
มาเตรียมเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้นี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดมักอยู่บ่ไม้งามอยู่บ่
โดย มักเอ้ยน้องเอ้ย
อ่าตัวพี่น้องมีใบประตงประตู
จำใจมักเอ้ยจำใจเลย
<laughs> เป็นนี่ได้เฮือนเจ้ามันบ่ไปบ่โทบ่ลมพัด อ้าผู้พี่น้องเอ้ย
ไปหมดน้องเอ้ย
อืม นอนหนาวบ่เว้าได้กลางคืนเนาะ
มือนี่หนาวนี่โอ้ยนอนบ่หลับ
เออ <laughs> อดใจรอสักหน่อยซะเนาะมื้อนี้ไม่หากะมาพี่น้องเอ้ยโอ้ยถ้าไม่เพราะว่าไม้อยู่ทางนี้หายากเนาะ
โดย
เออมันสั่งยากพี่น้องเอ้ยพี่ให้ทางแผนกขนส่งเฮาพี่น้อง <laughs> เออสบายดีเด้ออ้ายเด้อเออสบายดีพี่น้องเอ้ยฟ้าโตไกลเนาะ
เออหมดเท่านั้น
หมดเท่านั้นแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้ออันอ้ายคนบ้านใดนี่เจ้า
คนบ้านโพไซ
บ้านโพไซ อ่าใกล้กันบ่กับบ้านอัน อันหยังก็วังคูนวังคูน
วังคูน
วังคูนมันสิเข้าในเนาะ
วังคูนอยู่ไหนวังคูน
เออบ้านโพไซนี่อยู่
กลายไป
หิมทางพุ่นอีกเนาะ
ลงไปอีก
อื
กลายลง
ม โดยพี่น้องเอ้ยก็เลยเมาให้เพิ่นแก่มาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยป๊าโต <laughs> ยังบ่ได้เบิดได้นี่พี่น้องยังซาวเส้นพู้นเนาะแต่ว่า รถเราเต็มเนาะยอมว่าซั่นพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่
ฉันนี่แล้วเลยไป
<laughs> นี่ก็เกินเลยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้สบายดีสิเอาลง เอ่อเซาเมื่อยสักหน่อยก่อนใส่เนาะบ่าวเอ่อบ่าวบุญเพิ่นพุ่นพี่น้องเอ้ยไป เอ่อจอดอยู่เฮือนของสาวจันก้างโกกเพิ่นพู้เนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อ ซอยเพิ่นเอาลงแน่เด้อได้อยู่บ่
ได้
ได้อยู่เนาะเบรกได้อยู่ไหมเนาะ เออนี่พี่น้องเอ้ยใบ บงกบอย่างงามโลดมาให้มื้อนี้เนาะอันนี้ก็เฮ็ดสองห้องให้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ปองเยี่ยม แบบนี้ว่าจันสิคุยกับสร้างเพิ่นเองเนาะ เออ <laughs> บ่ต้องห่วงพี่น้องก็ยากแต่ไฟเลยเนาะ ไฟมาบ่ฮอดซ้ำบาทนี้พี่น้องเฮ็ดได้บาทนี้ เพื่อสิต่อมาแต่ปุ๊พี่น้องเอ้ย อ้าเบิดสองก้อพอแล้วนี่เนาะสายไฟนี่ สองก้อก็จักสิฮอดบ่ฮอด <laughs> เออผู้ไกลซ้ำพี่น้องเอ้ย เออเอาให้อ้ายเพิ่นเซาเมื่อยก่อนสักหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะสูบ คือสูบยาซะก่อนปาดโต เออใครแน่มื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะแต่ว่าก็สมควรอยู่พี่น้องเอ้ย แปรแปนเนาะ โดย
สวัสดี
<laughs> กินข้าวกินน้ำกับอีหยังเจ้ามื้อนี้
กินกับแกงหน่อไม้
อืมกินแกงหน่อไม้
โดย
เออมาพี่บังคำมาพี่มาพี่เจ้ามานั่งน้ำเมพี่ไว้
อันน่ะ
<laughs> เออ โอ้ เนาะนั่งลงนั่งลงอ้ายบ่อยู่ซ้ำมื้อนี้
บ่ได้อยู่ไปส่ง
หมอผู้หญิงไงได้ไปทางไหนแหละ
ส่งลูกบ่าวมันไป
เออโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตอนแรงตอนมื้อ
อืมข้าวน้ำเป็นจั่งใดยังมีกินอยู่บ่ยังพอกินอยู่บ่
ข้าวก็หมดแล้วน้องเอ้ยหมดมื้อนี้นะข้าว ยังน้อยเดียวบังเพิ่นมามื้อนี้นะ
อืม เออเพราะว่าบ่ได้มาเยี่ยมแต่ดนเนี่ยเนาะ
โดย
เฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื้อกินก่อนเนาะ
โดย
บ่อีหล่ะโอ้ยอาบอยู่บ่น้ำนี่ บ่
แล้วหนาว
<laughs> <laughs> บ่มื้อนี้ก็ซบแตกมาแล้วเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเอออดใจรอสักหน่อยหนึงเนาะ
โดยใจ
อ่าสิเอามุงใดเฮือนนี่ สิเฮ็ดมุงใด
นี่แหละมันเลือด
ม้างตัวนี้ออกเนาะ
โดย
เอาตัวนี้ออกแล้วก็เฮ็ดยาวมาสิเลยเนาะ
โดย
เออ และ ให้เจ้าหาคู่หาคนม้างท่าเด้อ
โดย
ม้างกระตุบเจ้านี่ หาบ้านหาพี่หาน้องเจ้านี่แล้ว
โดย
ม้างแล้วก็พากันไปส้นอยู่น้ำพ่อพุ่นก่อน
โดย
เนาะ
โดย
<laughs> ได้อยู่บ่
ได้แล้ว
เออเพราะว่าสิ ตั้งอยู่นี้เนาะเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนหลังนึงก็ใช้เวลาหลายเด้
บอน โดย
เหิงเติบเด้เนาะ
โดย
อืม <laughs> เออเดี๋ยวสิให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้ดอก
โดยใจน้องขอบใจ
แบบเพื่อนนี่เดี๋ยวบ่จันสิ อ่าเฮ็ดเองเนาะ
โดย
แบบใดก็เอาเนาะ
โดยแบบใดก็เอาเฮาก็ขอบใจน้อง
เอ
น้องหัดแบบใดก็เฮาอยู่แบบนั้น
อ <laughs> เออนั่งท่านั่งท่าใช่พี่น้องไงเอานี่ลงก่อนนี่ เออนี่ เออ
เออมาตาเบิ่มเลย
โดย บงกบสองบงเนาะ อ่าบงยืน อ่าปองเยี่ยมพี่น้องไง ปาไปนี่ก่อนเด้อ ระวังแต่มันทับเล็กน้อยเด้ออย่าให้เด็กน้อยมามานั่งดินเด้อ <laughs> ไม่ทับได้เนาะเลือดยางถึกเดี๋ยวมันบุดีได้พี่น้องเอ้ย เออ อ่าตัวเอากาดไปเลยอันนี้เป็นแป้นพื้นอย่างนาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อทางไอ้ ช่างเขานี่แหละเพิ่นช่อยมาเองเลยกับมือเลยว่าซั่น <laughs> เออ อ่าตัวไอ้แบบสมมุติว่าเฮาอยากสั่งจากไอ้มาเลยนี่ก็ได้บ่ไม่นี่ แต่ว่าต้องต้องใช้เวลาเนาะ
ใช้เวลา
อันนี้แก่ลงมาแต่ใช้อันนี้ไม้นี่
มาแต่ปลอง
อ่าถึงผู้ผู้
นั่นแหละมื้อนึงนี่ไปเอามาเอาบ้านนี่นะ
มาแต่ซอยอีกเนาะ
บ่ไปซอยมันไปสั่งเขาเอามาแบบนี้แหละ
อืมแบบเพิ่นซอยอยู่ในป่าพุ่นบ่ เออพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ มาแม่มาหามซอยกัน นี่ผู้ละผู้ละส้นผู้ละยังจังไว
ให้ให้ขนมนะ
<laughs> เออโดยได้ได้ได้มีขนมให้โยเนาะ
ไอ้โต๊ะ
มามามา
ให้ขนมแล้วเฮาเฮ็ดเลยเฮ็ดบัดเดียวเลย
เออ <laughs> เออ
อะไรตรงไหม
ระวังมันทับเด้อระวังมันเจินใส่เด้อเนาะ อืม เออ
ละ
ได้เลย
ประมูแต่ไม่ปะย่อง
เลโอ
ใส่กันใส่กัน <laughs> จับบังคับ
กันละซอย
อืม
แสดงให้ขนม ผู้ละทงผู้ละทง
บ่อยากกินขนมบ่ <laughs> โอเคบ่ยากแล้วขนมนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า อืมโอเคโอเคมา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 เออ <laughs> เลี้ยงไว้ดีๆเด้อมันเจินทับเล็กน้อยเด้อเนาะ ยับเด้อหำเด้อ ยับเด้อยับเด้อ <laughs> เออ อ่าโธ่ โดย อ่ะซอยกันซอยกันหลายคู่หลายคน อ่าทั้งลูกทั้งผัวเพิ่นไปทางไหนเบิดแหละสะเฮือนแต่ละคนนี่บ่อยู่บ่
ไปแล้ว
เออ
มันลงชิโนแล้ว
เออไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะแต่ละคนก็บ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เอาซอยกันซอยกันยับเด้ออีหล่าเด้อยับเด้อครับ <laughs> มัน
เอาห้ามเอ้ยด้วยห้ามเอ้ยห้ามแปดเอ้ย
<laughs> อืม มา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 สัตว์พี่น้องเอ้ย อ้าโตเนาะ นี่ มีแต่เส้นยาวๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปซั่วเดียวซั่วเดียวเลยได้นี่เนาะ อืม แป้นห้าสิบแผ่น เนาะน่าสิพออยู่เฮือนหลังหนึ่ง เนาะหลังใหญ่เลยเลยพี่น้องเอ้ย อ่าห้าสิบแผ่น เนาะ อ่าบ่พอก็เหลือพี่น้องเอ้ยบ่เหลือก็พอว่าซั่นเนาะ <laughs> เออ เอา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 
แต่หลวงข้ามาบอก ดอกเรียบไร มันจบเรียบ
มาซอยกันเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะชาวบ้านเพิ่นก็ร่วมแฮงร่วมใจกันอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพี่ทางน้องล่าเพิ่นก็น่าคุ้นๆอยู่ น้องน้องทุกบ่แม่นบ่ น้องหยังก็ น้องขวัญอืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เอาซอยกันซอยกัน <laughs> เออใส่ใส่ เอ๊บ อ่าระวังเด้อ เอ้ยยู่ยู่อีหล่าใครทว่ามันบ่นักปานใดไหมเนาะ <laughs> เออ โตพี่น้องเอ้ยเอา กะ ขอโทษขออภัยทางพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่สดสวยเข้ามาแล้วก็ซ่าโดนนานพี่น้องเอ้ยหึงเติบเนาะเพื่อสร้างไม้สร้างตอกได้ ก็ใช้เวลาหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านี่ก็เป็นทางพ่อทางแม่เพิ่นสุดสวยเข้ามาสามสี่เจ้าผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะกลัวสิได้เป็นเฮือนเป็นซ่านหลังนี้เนาะเป็นไม้เป็นตอกนี่พี่น้องเอ้ยเลย ไปขอบบุญขอบคุณเนาะที่เฮ็ดบุญร่วมซ่องของบ่าวจันพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ <laughs> อาโธ่ เออ อย่าให้น้องๆเพิ่นขึ้นระวังแต่น้องๆเพิ่นขึ้นไปได้แล้วบัดนี้เนาะ อืม
ไม่อะไร พวกมือตารางบุญเจ้าหลักไหนคือไม่เจ้าเจ้าล่วง
<laughs> เออ
ล่วงไหน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ฮึบ ปึ๊บ
ไหนหันไหน
อืม
ว่ายังว่างอ่ะจองกูยังว่าง ลวงเป๊ะมาเนี่ย รักช้างเนื้อตะกอน
<laughs> มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออ อ๋อผู้ไม้เส้นใหญ่ซ้ำตัวนี้ อ่า ฮึบ หกเมตรพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ได้มีได้สี่เมตรคือบ้านเฮามีแต่หกเมตรอย่างเดียว <laughs> ฮึบ นี่ เอาเด้อยับเด้อ <laughs> ดีดกันบ่ เอ้า อ่าระวังเด้อ พี่พี่น้องเอ้ย ฮึบ อุ้ย แต่ไม้งามๆพี่น้องเอ้ยเนาะไม้ร้อย ไม้อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดอ่าเฮือนรอบนี้เนาะ โธ่เบิดไป อ่าสิบกว่าล้านเลยได้พี่น้องเอ้ยไม้ซ้ำนี้ก็ได้เนาะ อืม ทั้งค่ารถค่าล่าง อ่าถิ่มลงเลยเดี๋ยวให้เพิ่นให้เพิ่นเก็บไปบ่เลย เนาะ <laughs> ครับ นี่
ตางเลย
ปึ๊บ ครบน้อยเนาะ เอ่อตามที่จำนวนที่บ่าวจันแจ้งเนาะ <laughs> ไม่สี่แปดห้าสิบโตพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไม่คือ นี่หก เนาะ อ่า ยังขาดอีกอยู่พี่น้องเอ้ยก็สิได้จ้างอีกทอดหนึงอีกแล้วเนาะ <laughs> เอ่อตัวนั้นก็ยังอีกสามเส้น ไม่หน้าสิบสองหน้าสิบห้าคูณสิบสอง เนาะ อืม ครับ อ่า อืม เอามาป้าไว้นี่ก่อนบ่ <laughs> เออเดี๋ยวจังพากันมั่งเด้อเฮือนเราเด้อ มั่งโลดเนาะ หามือหาวันมือสันวันดีเด้อ
โดย
เอ่อครอบเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นได้พากันมั่งออกทำความสะอาดไว้ท่าเด้อ
โดย
เนาะ เอ่อเดี๋ยวสักมื้อนี้สิมีสร้างเพิ่นมา ขึงให้เนาะ เออ <laughs> ฮ่าโตพี่น้องเอ้ย เออ เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ ก็สนลนนานแหน่หน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย อ้ามุ้งนอน หนาวบ่เว้าแล้วกลางคืนมาเนาะ โอ้ โธ่
นาวนอน
นี่พี่น้องเอ้ย
อง
เอ้เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ <laughs> อดรอเบิ่งก่อนเนาะ อืม ไม้ท่วมหัวท่วมหางบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่งามนี่ก็บ่จักความสิว่าแล้วพี่น้องเฮือนหลังนี้เนาะ <laughs> อ้าโธ่ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องไงเนาะว้ารถจนค้างเนาะ <laughs> เอ่อนักกว่านี้ก็เคยใส่มาอยู่บ่
เออใช่
โอ้แกลงมาแต่ผู้บ่ได้นี่เนาะแต่เก่าเอ่อถือว่ามาผู้เดียวเลยพี่น้องไงกล้าแท้เจ้าก็เนาะบ่มีคนงานบ่บ่มีหมู่บ่
โอ้ทางมันไปทางง่าย
เอ่อ
ได้
เอ่ออันตอนเอาขึ้นเมื่อกี้นี่ก็ผู้เดียวบ่เอาขึ้น
ผู้เดียวนะ
ว้า <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะอ่าขอบมุขขอบใจหลายๆเด้อไอ้เด้อ
จ้ะจ้ะ
เนาะอ่าพี่น้องค่าเหือค่าเฮงเอ่อเธอหน้าเธอใน
เออ
เดี๋ยวโทรเบอร์นี้เนาะ
เออ
ถ้าอยากให้ส่งอีกเนาะ
เออ
เออโดยพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะเดินทางเด้อวันนี้เด้อ
เออ
ขอบใจหลายๆเด้อไอ้เด้อเออ <laughs> เออ ผู้พี่น้องเอ้ยรถเราก็ เลือดไหลไข้ย่อยเนาะ อ้าวโธ่เออเลือดยางย่อยปับๆพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ต่อเผื่อสิกลับเมือฮอดอีกเนาะยับเด้อหำเด้อ ยับเด้อยับเด้อ อืม เฮ้ย ฮึบ อ่า โอเคเนาะ <laughs> อ่าเถอะ ยับเด้อยับเด้อรถรางเด้อยับยับก่อนเด้อ ฮึบ <laughs> อ่าขอบมุขขอบใจขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ให้ตู้พ่อเพิ่น อ่าซ่อนไว้ท่าเด้อบัดนี้ ไว้เป็นระเบียบระเบียบไว้เนาะอ่าอย่ามันขวางทางเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> นะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทำตามสัญญาก่อนบัดที่นี่เนาะเพิ่นอยากกินขนมบ่ซั่นบ่อีหล่ะ <laughs> เออขอบใจหลายๆเด้อลุงหล่ะเด้อชื่อนี่ใดก็เจ้าน่ะ ชื่อน้องขันเพื่อนอยู่ไสนี่ โอ้อยู่ข้างในเพิ่นบ่
Là cái chú.
<laughs> เออเอ้าปันกันเด้อ เดี๋ยวขอบมุกขอบใจหลายๆเอ้า อ่าเอ้ยเดี๋ยวอันปันกันเด้อเนาะอันนี้เดี๋ยวให้ทางน้องนั่นเพิ่นก่อน เอาครับคุณเจ้าเออเดี๋ยวให้น้องอันมากัดเพิ่นก่อนเนาะปันกันกินเด้อ <laughs> ขอบใจหลายๆเนาะ เอาครับเจ้า เอ้ยเอาไว้กินเด้อ <laughs> เออ อ่ะโอเคเนาะเอ้ยเป็นนี่ได้ดีใจอยู่บ่เห็นไหมเห็นตอกมา
ดีใจเลยน้องเอ้ยขอบใจ
อื มพี่น้องเอ้ย
ฉันจะหัดชำใดเคยอยู่ชำนั้น
เออ
เฮามีเฮือน
น้อยใหญ่ส่ำใดบ่ติเนาะ
โดยขอบใจ
โดยมีแต่สังกะสีเจ้ามื้อนั้นอยู่ไสเกาะอยู่พุ่นบ่
อยู่เฮือนพ่อเฮานี่
อืมโดยบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยว อ่าน่าสิบ่พอดอกสังกะสีนะพี่น้องเอ้ยสิได้ซื้ออีกอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่ามันหลังใหญ่กว่าที่เฮือนน้องงามพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก่อนคิดว่าสิเฮ็ดคือเฮือนน้องงามแต่ว่า บ่ได้เพิ่นว่าเนาะทางแม่เรื่องพี่น้องเอ้ยแม่เรื่องเพิ่นสมทบเข้ามาอีกแห่งหนึง เพิ่นว่า อยากให้เป็นสองห้องเลย
โดย
อ่ากั้นห้องให้น้องตัวผู้ชายนำนำว่าซั่นเนาะ
โดย
จักสิได้อยู่นำกันจังบ่ได้ไปขอนอนเฮือนหมู่เนาะ
โดย
เออเอาสำหรับไม้งามๆในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่คนมาให้เจ้ามื้อนี้อ่าก็เป็นของทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศพุ่นแหละ ยู เอส เอ เนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวว่าจันสิอ่านรายชื่อเพิ่นเด้อ
โดย
เออเพิ่นมีกันหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสมทบเข้ามาเนาะ โดยโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา หนึ่งเนาะ เป็นครอบครัวของท่านสมพร นางสายผลไสยวงศ์เนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ พี่น้องเอ้ย สองครอบครัวของนางแอนนาเนาะอ่าเพิ่นก็อยู่ทาง ยู เอส เอ คือกันเด้อเนาะ แล้วก็สาม แม่เรื่อง เนาะแล้วก็สี่แม่รัด เนาะ
โดย
อ่าแล้วก็ห้า แม่วันสุริเพชรเนาะจากฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ยเนาะที่เพิ่นสมทบกันเข้ามาซอยกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะให้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เจ้านี่แล้วเนาะ
ขอบใจนะ
อ่าเดี๋ยวค่าสร้าง อ่าทางสร้างเพิ่นว่าต้องมาเบิ่งตัวจริงอีกก่อน เนาะเดี๋ยวเพิ่นจังสิประเมินค่าสร้างให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าหลังใหญ่เพิ่นก็สิเอาตามขนาดว่าซั่นเนาะ
โดยขอบใจนะ
โดยเอานมมือขึ้นทั้งสามคนซุมเจ้านมมือขึ้นเด้อ
โดย
เอ่อขอบมุกขอบใจทั้งแม่เพิ่นแน่เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่ได้
ขอบใจน้องเอ้ย
เนาะ
โดย
<laughs> ขอบมุกขอบใจอันทางเพิ่นแน่เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่นี่บ่บ่ขอบใจเฮาก็อย่า
โดย
อ่านมมือสิแนมกล้องผู้ <laughs> อวยพรอวยไส้ให้เพิ่นแน่ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อซั่น
โดย
เว้าเป็นบ่
ดีมีแห้ง
อืม
ให้ร่ำให้รวยน้องเอ้ย
โดย เอ่อให้มันให้ยืนเนาะ
โดย
เอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อซั่นเนาะ
โดยขอบใจ
โอ้ยเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าบ่เป็นเนาะ
ได้ใช่ได้ไม้ได้
เออ โดยกะว่าจันเองกะต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่คำพรนำเนาะ
โดย
<laughs> เอ่อ อ่าที่เพิ่นอ่าเป็นสะพานบุญอ่าส่งทอดมาให้บ่าวจันอีกที่หนึงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เฮ็ดบุญร่วมช่องของบ่าวจันในมื้อนี้เนาะ เอ้ามื้อนี้บ่าวจันขอตัวล่ำลาก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
มื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวจันสิมาใหม่
โดย
เพราะว่ายังอีกเสาสามต้นเนาะยังบ่ได้แก่มา
โดย
ต้องได้สั่งเสาอีกเนาะ อ่ามื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เด้อ
โดย
เออโดยสบายดีเด้อบ่คำเด้อ เออเนาะ
เด้อน้องเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย อ่ะก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาไวไปไวพี่น้องเอ้ยเบิดเวลาเวลาแหละเนาะทางพวกเฮาก็ได้เอ่อสิได้ล่ำลากลับบ้านก่อนบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ารอบหน้าผู้ใดจึงสิให้ทางไอ้สร้างเฮามาตั้งทรงตั้งเสาเฮ็ดโครงเฮ็ดห้างพี่น้องเอ้ยเนาะก็ใช้เวลาเวลาแน่เพราะว่ามันไกลกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังใดก็อ่าขอโทษขออภัยเด้อถ้าซักซ้าจังใดก็เนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เนาะว่าจันเองก็อยากขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะทางครอบครัวของอ่าท่านสมพรนางสายฝนพี่น้องเอ้ยไสยวงศ์เนาะและก็ครอบครัวของนางเอ็นนาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่สดช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นสะพานบุญให้ก็คืออ่าแม่คำพรว่าซั่นพี่น้องเอ้ยหรือว่าเอื้อยคำพรเนาะอ่าเพิ่นก็ส่งทอดมาส่งต่อมาให้บ่จันอีกทีนึงพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบบุญขอบคุณอ่าทางแม่เรื่องกับแม่รัดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นแล้วก็อยากร่วมสมทบอีกเนาะอ่าอยากให้มันเฮือนหลังใหญ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยให้เป็นเก้าเสาเลยว่าซั่นเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณแม่เรื่องแม่รัดหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ผู้อ่าท่านผู้ที่สามก็คืออ่าแม่วันสุริเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นก็สดช่วยสมทบเป็นค่าสร้างว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณแม่ๆพ่อๆหลายๆเด้อเนาะที่เฮ็ดบุญร่วมซ่องของบ่าวจันในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้แม่จงมีแต่ความสุขกายสบายใจสุขกายอ่ามั่นยืนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะรับได้เงินหมื่นเด้อตื่นได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพ่อแม่ทำบุญมาสำนี้ก็ขอให้ไหลคืนหาพ่อหาแม่เนาะร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันขอจบคลิปนี้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลำลาแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องสบายดีเนาะผู้โอ้ทางสาวจันเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่าวบุญเพิ่นเนาะแวะเวียนเข้าหาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs>